กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เหี้ยยักษ์
สวัสดีครับรีวิวธี่หยดสามนะครับโอ้โหหลายวันแล้วจริงๆผมรู้ตั้งแต่วันแรกเลยนะแต่ว่า ขี้เกียจไม่ได้ติดอะไรหรอกจริงๆ <laughs> ขี้เกียจทำนะครับดองเอาไว้เพิ่งมารีวิวนี่โอ้โหวันที่หกเข้าไปแล้ว อ่ะก็แน่นอนว่าผมดู IMAX อยู่แล้วเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองในดู IMAX ภาคนี้ไงก็ต้องดู IMAX อ่าโปสเตอร์ นี่เลยนะครับภาคนี้มีโปสเตอร์ด้วยภาคก่อนๆนี่ผมไม่ได้โปสเตอร์นะรู้สึกว่าจะไม่มีหรือว่า ผมอาจจะไปมันหมดผมจำไม่ได้ละก็ สองปีแล้วเนาะสองปีกับหนึ่งปีนะมันปีต่อปีนะภาคไอ้ธี่หยดเนี่ย ก่อนอื่นเลยคือต้องบอกว่าค่อนข้างผิดหวัง พูดง่ายๆเลย แล้วก็ความบันเทิงเดียวของการ ดูธี่หยดในภาคเนี้ย คือความที่มันเป็น หนังที่เราคุ้นเคยตัวละครคุ้นเคยมีความผูกพันตัวละครมีความรู้จักกับตัวละครอยู่แล้ว และสิ่งเดียวที่ทำให้สนุกได้ก็คือความเพลิดเพลินในการดูตัวละครเหล่านั้นคุยกันดำเนินเรื่องอันอะไรอย่างนี้ แต่เนื้อหาเรื่องราวสตอรี่ทุกอย่าง ไม่ได้เลย เป็นภาคที่ผมค่อนข้างผิดหวังมากๆที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นอ่ะผีชุดดำ สตอรี่ของผีชุดดำเราได้รู้ในภาคนี้ซึ่งเขาก็เอาใน เอ่อเรื่องราวในส่วนของที่มันมีนิยายออกมาเนี่ยหลายคนน่าจะเคยฟังแล้วแหละเรื่องราวต้นกำเนิดของผีชุดดำที่เออข้ามแม่น้ำแล้วก็ลูกตกลงไปเนี่ยแหละแบกลูกข้ามหนีทหารเนี่ยเออเขาก็หยิบในส่วนนั้นมาเล่าในในจักรวาลของหนังจริงๆนะ อ่ะก็ได้ได้เล่าได้เล่าในตอนต้นเรื่องแต่ว่าตอนท้ายเนี่ย พูดถึงผีชุดดำทั้งหมดเลยแล้วกันเพราะว่าผีชุดดำนี่แม่งไม่มีอะไรเลยแล้วตอนท้ายโผล่มาเนี่ย ผมคิดตั้งแต่ในตัวอย่างแล้วถ้าใครจำกันได้นะถ้าใครดูคลิปที่ผมทำ reaction ตัวอย่างหนังอ่ะผมจะบอกว่าพอผีตัวอย่างเออพอผีชุดดำ โผล่มาในตัวอย่างใช่ไหมฮ่าฮ่าไอ้กูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยยักษ์มาพูดแค่เนี้ย ผมก็บอกว่าเขาต้องมีของ ต้องมีดีอะไรสักอย่างแน่ๆถึงได้เอากลับมาแต่ สรุปแล้วไม่มีครับ สรุปแล้วว่าผีชุดดำกลับมาในภาคนี้ไม่ได้ต่างอะไรจาก ที่เราเห็นในตัวอย่างเท่าไหร่เลย บอกนะว่า spoil เพราะงั้นผมพูดในส่วนนี้ได้ก็คือ โผล่มา กระซวกจ่าประพันธ์ แค่ฆ่าจ่าประพันธ์ตายไป ท้องเป็นรูตนน่ะทะลุจากข้างหลัง <laughs> กลายเป็นคุณเรนโกคุในดาบพิฆาตอสูรเลย <laughs> นะมาแทงจ่าพันท้องเป็นรูจ่าพันล่วงไปปุ๊บหัวเราะตามที่เราเห็นในตัวอย่างเลย <laughs> กูกลับมาแล้วนะไอ้เหี้ยยักษ์ไอ้เนี่ย แค่นี้เลยจริงๆแล้ว ไอ้เราก็อุตส่าห์ไปคาดหวังว่าเออนึกว่าอิทธิฤทธิ์มันจะเพิ่มขึ้นนึกว่ามีฉากบู๊มากขึ้นนึกว่า ต้องโหดขึ้นเหรอวะผมมั่นใจมากผมพูดไปในตัวอย่างเนี่ยสุดท้าย อ่ะเออตัวละครใหม่เนี่ยยาหิน ที่จริงๆก็เป็นผีนะตายไปนานแล้วนะบอกว่าอาญาเพิ่งคลอดลูกไงใช่ไหมถ้าใครดูแล้วก็รู้แหละบอกพี่ยักษ์เออน้ำคำน้ำศักดิ์สิทธิ์นะสามารถทำเอ่อทำลายล้างสิ่งสกปรกสิ่งชั่วร้ายอะไรได้อ่ะก็พี่ยักษ์ก็เอามีดไปจุ่ม เขี่ยน้ำคำมาแล้วก็เชื่อเชื่อเชื่อทิมทิม ตกลงลงประตูนรกไปอ่ะลงไปผมก็ยังคาดหวังอยู่จนถึงวิธีนั้นผมยังหวังอยู่ว่า เฮ้ยหงสู้กันต่อในน้ำหน่อยมั้งไอประตูนรกที่พี่ยักษ์ลงไปอ่ะพอพี่ยักษ์โดดตามลงไปไงใช่ไหมสุดท้ายไม่มีครับ โดดลงไปก็แค่เออ ดันมึงตกไปดันมึงตกไป แล้วมันก็จมตายห่าไปเลยจริงๆ พี่ยักษ์ก็ขึ้นมา อ่ะพี่ยักษ์ขึ้นมาผมยังหวังอยู่ <laughs> ผมยังหวังว่าแบบเฮ้ย มึงอาจจะแบบเออโผล่มากระซวกพี่ยักษ์อีกคนนึงก็ได้จากข้างหลังอะไรอย่างงี้เออไม่มีไม่มีจบแล้วจริงๆผมก็แบบคิดในใจตลอดนะว่าเฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ จริงๆใช่ไหม เอาเอาแค่นี้จริงเหรออย่างเงี้ยผมก็แบบลุ้นอยู่ตลอดนะ ก็จริงๆมันมีแค่นี้จริงๆ ซึ่งทำผมผิดหวังมากๆคืออย่างที่บอกไปนั่นแหละผมพูดในคลิป react ตัวอย่างไปอ่ะว่า เขาเอาผีชุดดำกลับมา มันต้องมีของเขาไม่เอามาโง่ๆหรอก แต่ก็ไม่คิดนะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เอามาโง่ๆจริงๆ ก็ อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างผิดหวัง แล้วก็สั้นมากเรื่องราวก็น้อย story น้อยมาก เดินการการดำเนินเรื่องทุกอย่างก็เหมือนแบบรีบๆแล้วก็หนังชั่วโมงสี่สิบสี่อ่ะภาคที่สองมันยาวชั่วโมงห้าสิบกว่าส่วนภาคหนึ่งรู้สึกจะยาวสองชั่วโมงลดลงเรื่อยๆทีละสิบนาทีประมาณ ภาคละสิบนาทีลดลงเรื่อยๆภาคนี้แม่งสั้นชิบหายแล้ว เรื่องราวก็ไม่มีเลย แล้วเขาโปรโมทเขาเออโฆษณาอะไรกันไปใช่ไหมว่าแบบว่าเออภาคนี้ผสมผสานกันระหว่างภาคหนึ่งภาคสองเอาความสยองขวัญของภาคหนึ่ง ภาคสองเอาความแอคชั่นเออภาคหนึ่งมันจะสยองขวัญใช่ไหมแล้วก็ ภาคสองเนี่ยจะเน้นแอคชั่น เออเอามารวมกันในภาคสามมีทั้งน่ากลัวมีทั้งแอคชั่นทั้งบู๊แต่ว่าผมคิดว่าอืม ไหนน่ากลัวไม่มีน่ากลัวเลยภาคนี้ไม่มีน่ากลัวจริงๆภาคสองยังน่ากลัวกว่าอีกภาคสองเนี่ยผมยังกลัวอยู่ถ้าใครจำกันได้เลยย้อนย้อนไปดูได้ในปีที่แล้ว <laughs> ผมรีวิวอะ ภาคสองก็ยังน่ากลัวอยู่นะ ภาคหนึ่งนี่โคตรน่ากลัวเลยภาคหนึ่งนี่หนักมากผมจำได้ผม ผม reaction ตั้งแต่ตัวอย่างอะแล้วผมไม่กล้าดูตัวอย่างถ้าใครจำกันได้ตอนนั้นอะเออสองปีแล้ว อ่ะ ให้คะแนนเลยกันเจ็ดเต็มสิบอ่ะ เจ็ดนี่ถือว่าเยอะแล้วนะแต่ว่าถ้ามาตรฐานช่องผมไม่ถือว่าน้อย เพราะว่าถ้าใครดูผมรีวิวหนังมาหลายเรื่องอ่ะผมเป็นคนที่ให้เยอะมากส่วนใหญ่ผมจะชอบไง เออให้แปดให้เก้าตลอด เก้าจุดห้า เนี่ยสิบเต็มอะไรอย่างเงี้ยผมจะให้อยู่ที่ประมาณนี้เลยแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่มันน้อยๆที่ค่อนข้างไปทางไม่ชอบแบบผิดหวังอ่ะผมก็จะให้เนี่ยประมาณเจ็ดนี่แหละ เจ็ดจุดห้า กับเจ็ดยังไม่เคยต่ำกว่านี้เลยนะรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะต่ำสุดเลยทำมั้งเจ็ดแต่ถ้าเกิดตามมาตรฐานทั่วไปตามคนอื่นเนี่ยผมว่าผมวันนี้ก็น้อยนะเจ็ดเนี่ยอ่าโอเคแต่ ไม่เป็นไรยังไงก็ตามผมให้คะแนนความบันความบันเทิงกันความเพลิดเพลินมันก็มันก็ได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่แค่มันผิดหวังอ่ะเพราะว่าเราก็อาจจะคาดหวังมากเกินไป แล้วก็ เอ่อด้วยความที่ ยังไงเราก็ดูดูตัวละครที่เราคุ้นเคยเนี่ยคุยกันมันก็เพลินๆดีนะไอ้ part ของครอบครัวทำดีนะเออเออเดี๋ยวชมตรงนี้ก่อนตอนต้นเรื่องเนี้ยเออเราได้เห็นใน part ของครอบครัว ที่มาคุยกันแบบสงบสุขอะสักที เออได้เห็น ภาพเหล่านั้นมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าดีโอเคแต่เมื่อเมื่อเข้าสู่เนื้อเรื่องปุ๊บเนี่ยไม่ได้เลยอันนี้แบบ ไม่ไหวไม่มีอะไรสนุกเลย มันไม่มีอะไรให้ลุ้นไม่มีอะไรให้ตกใจทั้งนั้นภาคสองเนี่ยโคตรดีอ่ะภาคสองนงขโมดนี่ดีมากออกมาถึงไอ้งูเอาแค่ไม่ต้องผีไอ้งูจงอางกันนะกูไม่ตกใจชิบหายหมอเสมอ่ะเออใครจะสู้หมอเสมเราได้อ่ะ ทั้งหมอเสมแล้วโอ้โหทั้งพี่ท็อปเนี่ยพี่ท็อปทศพลนี่เป็น มันชื่ออะไรวะในเรื่องเนี่ยไอ้ศักดิ์มั้งเออ เนี่ยตัวตึงเลยเนี่ยเห็นไหมภาคสองนี่แบบเออตัวละครมันมี character ที่ชัดเจนภาคนี้คือตัวละครใหม่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยเอาอะไรไปสนุกอ่ะ อ่ะแต่เรายังให้คะแนนธี่หยดแล้วกัน ยังไงก็ตามก็ติดตามธี่หยดเสมอแล้วยังไง มันก็เป็นหนังที่ เราคุ้นเคยอะนะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่อยู่กับช่องเรามานานเพราะว่า ตลอดสามปีที่มีธี่หยดติดๆกันมาเนี่ยผมก็ รีวิวมาตลอด ทำเกี่ยวกับธี่หยดมาตลอดเลยนะเออธี่หยดนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งของช่องเลยอ่ะรอดูกันนะครับมี Easter egg หลายจุดอยู่ถ้าใครรู้นะมันจะมีการพูดถึง สมิงเขาขวางอยู่เยอะเลยในภาคนี้ เพื่อปูไปสู่ภาคสมิงเขาขวางแต่จะไม่ใช่ภาคต่อนะมันจะเป็นภาคที่ย้อนกลับไปตอนจ่าประพันธ์และพี่ยักษ์เพิ่งเจอกันเข้าฉายปีหน้านะครับแล้วก็ในเครดิตก็มี Easter egg อยู่ด้วยเป็นลูกสาวจ่าประพันธ์น้ำเพชรโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์ subscribe กับช่องด้วยคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวโอ้ Alice in Borderland Aliceในแดนมรณะผมลืมเลยว่ะดูแล้วนะดูตั้งแต่วันแรกเลยด้วยอันนี้ก็ดองไว้เหมือนกันช่วงหลังขี้เกียจนะครับขออภัยจริงๆไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะอ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ